นีอยู่ท่านปูเสบ้บห่อวคายปูเส้บป้าป่อยเนยี่ะคนเต็มตลอดได้เข่าจิ้วเด้ท่านมุ้ยบนนังเด้ปูเส้บป้าป่อยด้วยนี่โดนๆคอยได้มาเท่านึนง่มีเวลาดิ กินตลอดตลอดต,ตอนนี้เวลาขนาดเวลานี่บ่ายโมงที่สองโมงแล้วก็ยังกินตลอดแล้วเบิ่งเจ้าของห้านเพิ่งนี่แหละโน่นเข่าแก่ใหญ่เข่าแก่ป้าปล่อยทั้งนี้งน้นเอาแก่ป้าปล่อยฝื่แท้ฝืนแซท้อยู่หนองคายเ่าได้อยู่ บ้านเราได้อย okay. er. okay. ู่หนองคายบอกเป็นอยู yeah. ่เวียงจันเดะทุนชุนนาคอยเอาน้ำใส่ด้อยอยว่าเอาด้วน้ำดำๆให้ที่เสษย้ายค่อยลูกซีนลลายค่อยตุ้ยได้เดกนไหตุ้ยวะเนี่ยจะเล่นอาหารจะเล่นอาหาร บ่โอ้ยเราเห็ดติดจะแซ่ขนาไหนานเห็ดำบัทันนะขายน้ำบัวทันนมือนะมือไดนพักมือได้พักมือไหที่สองมือืนมือนี่ตัวหอยคืนอยู่วมาเมื่อกี้ไดกินบมดเนะมาหลายเทอเท่ไดก็คือทงดีที่ชิโฟกัสที่สองมได้กินกรเทือได้ไปกินอยู่ทาบพุ่น เดี๋ยวขับรถไปกินที่ท่า่อคือเฟอร์ท่าวากระเซลได้แต่ราคาราคาหกซิฟคุณไหนเฟอร์ท่าวาเน่ะตะกี้ขี่รถเมย์ไปได้ยี่ห้อนี่ถือไดอยู่นี่ยังถือค่าซิฟหนึ่งสมัยค่ารถที่ผาบาทเนาะขี่รถเมย์ไปเฮ้ยคอยไปกินหกซิฟเฟอร์ท่าบ่อน่ยกระแซ่เคือกันแซ่ไปคนละแบบนะเจ้าป่ามันเสียคาน ขี่รถไปฮนะน่ะเพราะนั่นแหละน,นี่คนคนบอสตงวลลิกาซิตนี่นะคนไทยอันนี้เวันเฟือทาบบอลน,น,น,นะครับเฟือจอมมื่อนี้ใต้สะพบ้าอครับเด้อถูกต้องถูกต้องครับเฟือทาบบอนเสี่ยน้ำมันไปอีกคันว่าจะไปกินกระแทบพึ่งกันแต่ว่าโปสูนโปสูเฟิ่อนอย่างเฟือจอมมื่อนี้ ป้าปล่อยกล้องสะพานไต่สะพานไต่สะพานมิตรภาพลาวไทยคนโบราณนี่กระชีตทายเอาโลดเพื่อนใส่ดูใส่หม้อชิ้นเปลือยค่อยท่านเนี่ยเพื่อนไม่รู้โอ้โอ้เพอนเพื่อนเพื่อนตัวนั้นเนาะบ่เห็นตอนซอยเนาะ โอเล้ยเลนี่อายมาวยเลยนี่กหู่นี่นะอาซนเปื่อยโอ้ยเป็นสเต๊ะเป็นเต๊นี่เปื่อยมันเอยนี่มันมีเปื่อยสัวก็ได้เปื่อยหมูก็ได้มีหมดกแบบเนาะมีก็ได้อยากกินวะมีอยากกินเมามาก็ได้ โอ้ยเอาลงตลอดดิคอยมีพ okay. ูด <Means> ต <1, 000 theory> ิดตามพันป่ายเลยได้เงินแล้วเนยพันป่ายติดตามพันสองร้อยเก้าอดเก้าเยื่นเอาเอามามาพักพักพักถึงวะพักเราก็ล่างบ่คักโอ้ยล่างใส่น้ำสิน้ำเกลือเพิ่นนี่นะเรากรล่างนี่ฮ้ย ก็ยังคงคอยแซ be ่บแท<ร>บแท<ร>บแทบล่างใส่น <killing> ้ำเกลือพึ่งก <ues which S 2> ็ระสานแล้วเว้ยนี่อันนี้เท่าเก่พึ่งจะป้าปลอยดินะป้าปลอยเท่าเก่ไงไงดินะป้าปลอยจะเป็นเศรษฐีและสุลูมไฝ่เด้อเบิ้งคอยเด้ย้าคอยทุกค่อยากนะ ปลาปอยเอ้ยเที่ยวไฮเบิ้งนี่นะจับคนมากินลายมากินด้วยกับเบิ้งเอาเลยอันนี้น้ำหวานน้ำหวานก็ให้เหือนเขาไอเม็ดก็เราอยู่สบายเบิ้งเจนรถจอดก็พอแล้วนะยเหบอรถจอดนี่ก็ถือว่า บมีฮอตบอลที่จอดขนาดใาสองมงเลยนี่แต่ยังบมีคนจอดอันนั้นสภาพมีสภาพลาวไทยโอ้คนเกียนยางดีเพื่้วยเกีียวแซบป้าพลอยอ่าสิบบาทเดอ้อ ราคาเก่าตั้งแต่สามปีลังหุ่นห้าสิบบาทนะคือเราหันแล้วคนขายหกเจ็ดสิบเราเรายังขายห้าสิบบาทถึงเก่านี่เบื้องสะพานจ้าท่ลาวไทย เมื่อวันอาทิตย์รถไปมากันหลวงไหลได้ันอล่า ู่ถนนแก้ววอลวุฒิเ้อถนนแก้ววรวุฒิ่นติดป้ายยางสามแยกอยู่กาโตะสามแยกสิไปอันหาถนนเส้นนี้ซืือว่าไปหานะขั้วเลยไปหาปากหัวเลยได้เพิ่นก็เฮ็ดดีแล้วเพิ่นเพิ่นกเ็เฮ็ดแอสฟัลต์เพิ่นกีดใสยย่ยางดีเนาะ เมื่อก่อนมันเปลีน่ยนข้อตีแล้วบางทีไหนแล้วเพิ่นจะเอาช้อนข้อตีไปเบิง้งดีก่าถวยเตี๋ยวแซ่บยุดทุกวันสีสองกับสีสิบหกคนเขียนไปคนเดียมาที่สองสี่หกแล้วเป็นออสโปรตีนถ้วยเตี๋ยวแซ่บป้าปลอยถ้วยละห้าสิบบาท รวยละฮะราคาเดิมต้องเต้ห้าปีหลังคุณก็ณยังห้าสิบอยู่ที่เกา่าหรือว่าเพิ่นเพิ่นอีดตัวลูกค้ายานลูกค้าโบมีเงินมากินส, 5, 9, สิบปีพนักนานผมเ,เป็นห้าปีได้ห้าสิบบาทชิบปีหลังคุณก็ณยังห้าสิบอยู่ ถือว่าเราเอาใจลูกค้าดั้งเดิมนะมันนะโคยว่ากินหาสิบทแต่กินหาสิบทตลอดแล้วน้ำหวานอีกน้ำหวานกันนี่ตลอดแล้วคุณน้ำหวานเนี่ยนนี้มันนพึ่งเด้อโบมนแมงวันเด้อนี่นะ่ะ มันแทบลายอะไรชื Ph y. Ph y. Ph y ่อว um. oh, ่ามีเพิ่งมาตอมนี่น่ะบัวแทบบัมีแมงวันดอกแมงวันมีบ่วมีมีแต่เพิ่งเพิ่งเพิ่งแต่เข้าใจได้เพิ่งก่อนตัวเพิ่งอะไนี่น่ะเห็นบอกตัวเพิ่งมะตอมอยู่นี่น่ะเผื่อของนี่เนาะเห็นบอกลูกค้าก็มากินตลอดสั่งตลอดนี่เป็น หมักเคี่ยงมักโมอยากกินปั้นหมักโมหมักเคี่ยงน้ำซุปขั้นภาษาไทยภาษาลาวก็มักเคี่ยงซุปหมักนัดปั้นก็มีมักละมุดปั้นก็มีมักแอปเปิ้ลปั้นก็มีทุกอย่างมีเตรียมพร้อมให้แซ่บแซ่บรส หัวราคาเพค่ณดมเดี่ยนเดอร์อ,อะิบาทเน้อค่ายไฟจะกจินสามไงกับเจบาทเทขอน,นั้นแหละกูได้มักกินลายกับเอาเจบาทเนาอข้าพเจ้านี่กิด0ินซิแลปากไงโกท้องดิเจสซีและโอ้เบิ้ง่สียนั่นลวกแล้วนะ ขาวเป็นตะขนาดโอ้ยนหมูจ้ะนี่หมูบอกมีเนือเน้อเนื้อว่าอโอ้ย้ง้งนเนื้อเอตแได้สะอาดสะอางสุดเลยือัก <laughs> อนามัยควรจะกินน้ำตกก็ได้กิกินเจะก,กินน้ำตก,กก็ได้ก,กินน้ำใสก,ก็ได้มีเบทุกแก้อแบบ อ่าว่าไปแบบนี้ล่ละต้องใจอดใจเย็นแดดมากินเฟอร์อยู่นี่นะเพราะว่ามันเข้าคิวดิบรนังมีอยู่แต่ว่าเฟอร์มันเห็ดบทันเลยเนาะบรนังมันหลายเฟอร์มันต้องได้รอทา่าว่า หรือว่าสมมาสมควรที่ได้ปิดคลิปก่อนเนาะนของพวกคตรใจเราทานผู้สมที่เราได้มาสมคลิปน้ำกันเนาะโชคดีโชคดี